สบายดีพี่น้องปองปายเนาะ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ งานก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดงานบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยพามา ดังไผ่แล้วพี่น้องหัดย่างสีแห้ง รอให้ไฟเป็นถ่านครับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างซี้นแห้งนำกันเลย ย่างซี้นแห้งนำกันเลย นี่ซี้นแห้งครับก่อนเนาะนี่ ปนน้ำมันแน่พี่น้องนี่ ปิ้งพี่น้อง แต่ไข่มันยังมีควันอยู่เนาะ ให้มันมันมีควันก่อน แต่เวลาเราย่างเราปิ้งเนี่ย น้ำมันมันสิยาดลงพี่น้องไข่ลุกวุบวุบวุบเลย อืม อืม แซ่บๆเลยบาด แซ่บๆกันเลย แซ่บกันเลยพี่น้องเอ้ย รอมาให้มันร้อนก่อนพี่น้องให้มันแห้งก่อนเนาะ อ้าวบาดนี้ มา ปิ้งชิ้นแห้งนำคำกองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย กำลังย่างชิ้นแห้งสิกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารอให้มันแห้งก่อนพี่น้องเอ้ย มันแห้ง ไปเสียก่อนเนาะ ต้องใช้เวลาเนี่ยจักหน่อย อ่าบาดนี้กำลังได้ที่พี่น้องเอ้ยไผ่ก็ลุกเนาะพี่น้อง ปิ้งซี้นหมูครับน้ำมันป่นเนี่ยพี่น้อง อือหือ หอมช่วยช่วยครับแท้ ได้ยก กระแตมาปิ้งขึ้นนำพี่น้องสารมันสิไหม้เบิดเนาะ เพราะว่าน้ำมันหมูยาดลงไป ใส่เตามัน ไผ่ลุกพี่น้อง ต้องได้ยกขึ้นเนี่ย อืมอืม อือหือ ถ้าบ่ยกขึ้นผัด เดี๋ยวไฟสิไหม้พี่น้องเดี๋ยวไฟสิไหม้ ชิ้นก่อนเนาะอย่ามันบ่สุก ค่อยพลิกไปเรื่อยๆค่อยผ่างไปเรื่อยๆ ปิ้งน้ำมันต้องใจเย็นๆพี่น้อง มันลุกแห้งกระย่อออกเสียก่อนเนาะ มันลุกแห้งกระย่อออกเสียก่อน ไฟลุกแห้งกระย่อออกเสียก่อน พลิกไปเรื่อยๆ ไฟคือลุกแถวเนาะพี่น้อง ปิ้งน้ำมันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วปิ้งน้ำมันหมู ได้ย่อไว้พี่น้องเอาลงต่ำบ่ได้มันยากเนาะ น้ำมันยากลงเห็นให้ไผ่ลุก ไผ่ลุกลงสิไหม้สิแห้งเฮา โอ้ย ไผ่ลุกก็อี เฮ็ดให้ไหม้สิแห้งเฮา บาด อือหือ น้ำมันจั่วจั่ว เด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ หมู่เพื่อนทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ทางไกลทางไกลทางไทยทางลาว ปิ้งน้ำมันหมูพี่น้องเลย ปงลงต่ำหลายกับไรไผ่ลุกบาดนี้มันสิไหม้เบิด อืม ควันกึบ อืมอูดเอาแน่ ยังแซ่บพี่น้องมีควันไฟแน่ อืมโอ้บันลุกก็ลุกแท้ลุกว่า น้ำมันยากเนาะ ต้องใช้เวลาแน่พี่น้อง ใส่ความพยายามแน่น้อยนึง สารไฟสิไหม้เบิด อือหือ ซ้ำเตาแก๊สพี่น้องวูบวาบวูบวาบลุกอยู่ โอ้ควันกุ๊บ มันก็เป็นนั่นนี่แหละยางน้ำมันหมูเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บนะกินน้ำมันหมู สุกแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนี่ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย ไปกินข้าวน้ำคำกองเลยเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออให้คำ คำกองเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวบ๊ายบายโชคดีโชคดี